ดูเดือดสมการรอคอยครับ
เหนือความคาดหมาย
นี่คือหนังที่เหมาะกับกาย ริชชี่มากๆจริง
มันแบบกายครับ
แอคชั่นของเจสัน
กระหน่ำตลอดเวลาเลย
ถึงใจจริงๆฮะ
นายมี skill ทักษะเฉพาะตัว
ชอบตัวละครของฮิวจ์ แกรนท์มากครับเขาเล่นตลกเหมือนด้นสดบทมาเลยครับ
เจสัน สเตแธมเนี่ยนะครับเป็น action star อีกหนึ่งคนที่โลกนี้ต้องจดจำเขาจริงๆครับ
แต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยกับกาย ริชชี่ดูแล้วรู้สึกว่ามันแบบดูเพลินตลอดเรื่องเลยนะฮะ
ตลกหลายสุด
ออสันฟอร์จูนชื่อฟังดูเซ็กซี่มาก
ใครที่มีความกังวลว่าฉันจะอ่านซับทันหรือเปล่า
พากย์ไทยนะฮะเรื่องนี้ดีกรีไม่ตกอย่างแน่นอนนะครับ
ยอมใจจริงๆกับการหา location
มันถ่ายทำออกมาได้สวยมากๆ
อยากให้ทุกคนมาสัมผัสตรงนี้ด้วยตัวเอง
เมษานะฮะผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คอหนังแบบหนังบู๊หนังนักสืบเนี่ยพลาดไม่ได้จ้า
ปฏิบัติการระห่ำโคตรคนฟอร์จูน
ปฏิบัติการระห่ำโคตรคนฟอร์จูน 20 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์